ในแต่ละสูตรเมนูอาหารที่ผมให้สมาชิกไว้ มันจะเป็นการทำการปรุงแบบง่ายๆ ซึ่งก็ได้รสชาติอยู่แล้วนะครับ เวลาทำขาย ในตัวเมนูผัดผงกะหรี่เองก็เหมือนกันครับ ในวิธีทำอาจจะแตกต่างกับคนอื่นไปอย่างเมื่อก่อนผมเองก็ใส่ไข่ที่หลังเหมือนกัน พอมาออกเมนูไข่ขยี้ผมว่ามันออกมาดูสวย ไข่มันออกจับเป็นก้อน มันไม่เหลวเหมือนที่เคยทำผงกะหรี่แต่ก่อน ผมก็เลยปรับมาทำเป็นรูปแบบของไข่ขยี้แทน แรกๆก็แยกไข่ออกไปครับ พอทำไปเรื่อยๆ รู้สึกมันจะช้า ผมก็เลยลงไข่ก่อนอย่างที่เห็นในคลิป ก็เลยทำออกมาในรูปแบบนี้ คืออยากให้ไข่มันจับออกมาเป็นก้อน เหมือนเราเอาไข่ไปขยี้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ผมก็แค่ให้ดูวิธีทำของผมเอง แล้วก็ส่วนหลักๆนี่ก็ใช้น้ำปรุงรส ซึ่งมันได้รสชาติอยู่แล้ว เพื่อนๆสมาชิกเองไม่ต้องไปปรุงซีอิ๊วเติมนู่นเติมนี่มาให้มันยุ่งยากครับ เสียเวลาในขั้นตอนนี้ในการปรุงจะมากี่ที่กี่จานใช้น้ำปรุงรสได้อย่างเดียวเลย รสชาติโอเคหมดครับ เพิ่มเติมก็คือผงกะหรี่น้ำมันหอยน้ำมันพริกเผานมประมาณนี้ที่ต้องใช้เพิ่มเติมจากอะไรที่ในตัวน้ำซอสไม่มี คือน้ำซอสมันให้เค็มหวานไว้ที่เหลือก็คือเราปรุงแต่งเพิ่มเติมแค่นี้เองครับจะมาสิบที่ยี่สิบที่ก็ไม่น่าห่วงเรื่องรสชาติ ในการตาม tamsang ของผมเองผมไปเน้นที่รสชาติ หน้าตาอาจจะต้องมี แต่ก็ไม่ได้ว่าเน้นมาก ตัวผมก็เคยบอกไปไม่ว่าใส่ไข่ก่อนใส่ไข่หลังก็เป็นผงกะหรี่เหมือนกันครับ ในรสชาติของมันยังไงก็เป็นผงกะหรี่ก็สูตรง่ายๆต่อยอดการขายกันได้เลยนะครับ